คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครผีผีกันบ้างนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปใน อี พี ที่สองแล้วนะครับเพราะว่าใน อี พี แรกเนี่ยมีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับละครผีเยอะนะครับผมปล่อยคลิปไปเมื่อไม่กี่วันนะครับคลิปเนี่ยเกือบ หนึ่งแสน วิวกันแล้วนะ อี พี สอง ต้องมาแล้วนะครับสิบสุดยอดละครผีในตำนานที่สยองจนคนดูนอนไม่หลับนะครับวันนี้ อี พี สอง นะครับ อี พี แรกเนี่ยผมได้พูดถึงละครเรื่องตุ๊กตาทายาทอสูรสุสานคนเป็นศีรษะมารภาพอาถรรพ์ห้องหุ่นบ่วงปอบผีฟ้าเกรดวสุทัศน์และอันดับที่หนึ่งก็คือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมผมคัดสรรจากเม้นต์ทั้งหมดนะครับรวบรวมข้อมูลจากในคอมเมนต์นะครับผมของทุกๆคนทั้งหมดห้าร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับและเลือกสิบอันดับที่เยอะที่สุดนอกเหนือจากใน อี พี แรกนะครับผมมาพูดใน อี พี ที่สองนี้นะฮะโอเคจะไล่จากอันดับต่ำไปยังคะแนนที่มากที่สุดละกันนะครับอันดับที่สิบนะครับผมได้แก่เรื่องกาเหว่าที่บางเพลงครับกาเหว่าที่บางเพลงนะครับออกอากาศทางช่องสามนะครับผมปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีใครเนี่ยนำกลับมารีเมคนะครับออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับผมบริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท อาร์ เอส Promotion นั่นเองนะครับเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงนะครับผมมีเนื้อหาเกี่ยวกับหมู่บ้านบางเพลงนะที่ถูกอำนาจลึกลับครอบงำในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองเกิดพระจันทร์ทรงกฎขึ้นเหนือหมู่บ้านจากนั้นผู้หญิงทั้งหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงสาวหญิงคนชราหรือแม่ชีต่างก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาพร้อมกันอย่างไร้สาเหตุเมื่อทารกคลอดออกมาเด็กทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีอำนาจวิเศษเหนือมนุษย์กาเหว่าที่บางเพลงนะครับผมเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับและในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ยก็ถูกนำกลับมารีเมคอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าผมเนี่ยไม่เคยดูเลยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยออกอากาศตอนเย็นนะครับผมเล่นจันทร์ถึงศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มถึงทุ่มสี่สิบห้านะครับในช่วงนั้นเนี่ยโตแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ดูผมเนี่ยเลยไม่ได้สัมผัสถึงความน่ากลัวของเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่ามีคนโหวตมาว่าเรื่องนี้เนี่ยหลอนมากนะครับผมเลยติดอยู่ในอันดับที่สิบนะครับไปพูดถึงอันดับที่เก้ากันครับผมอันดับที่เก้าได้แก่เรื่องสางเขียวครับสางเขียวเนี่ยได้ยินมามากมายเลยว่ามันน่ากลัวมากในอดีตนะครับผมคือแม่ผมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กๆเนี่ยมันน่ากลัวออกอากาศไปเนี่ยคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่และเด็กเนี่ยไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยเพราะว่ากลัวสางเขียวคือเป็นผีต้นไม้ครับคือออกไปที่ไหนเนี่ยคือมันสามารถมีผีได้ตามต้นไม้เนี่ยคือมันน่ากลัวมากทำให้คนเนี่ยกลัวต้นไม้ไม่กล้าออกไปไหนนะครับสางเขียวนะครับผมออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับโดยค่ายดาราฟิล์มนะครับผมออกอากาศทางช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมถูกโหวตให้ติดอยู่ในหลอนอันดับที่เก้าครับ อันดับที่แปดครับผมได้แก่เรื่องมือนางครับมือนางนะครับผมออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมกับทางช่องเจ็ดสีนะครับโดยบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นนะครับเรื่องนี้นะครับผมได้ขวัญอุสามณีนะครับมาประกบคู่กับเต็งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของน้องเมย์นะฮะที่สูญเสียคุณแม่ไปจากอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับโดยที่คุณแม่ของเธอเนี่ยถูกปองร้ายนะฮะโดยแม่เลี้ยงของเธอเองนะครับและขณะที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับผมมือของแม่ของเมย์เนี่ยขาดนะครับและด้วยความที่ดวงวิญญาณของแม่เนี่ยที่เป็นห่วงลูกนะครับผมทำให้เธอเนี่ยมีพลังในการที่จะปกป้องลูกสาวของเธอเองนะครับโดยที่น้องเมย์เนี่ยขอเก็บมือของแม่เนี่ยเอาไว้นะฮะเพื่อเป็นเอาไว้ดูต่างหน้าซึ่งเป็นเรื่องจริงนี่คือแบบโคตรหลอนและเวลาที่แม่เลี้ยงของเธอกับลูกสาวของแม่เลี้ยงเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายหรือจ้างคนเนี่ยให้มาปองร้ายเนี่ยมือของแม่น้องเมย์นะครับผมก็จะสามารถออกไปแบบว่าบีบคอคนอื่นได้อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของมือนางนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องนี้สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวอะไรนะคะเพราะว่าโตแล้วเรื่องนี้ผมโตแล้วแต่ว่าชอบเพลงประกอบเขานะเรื่องนี้นะเพราะว่าเป็นเพลงของที่ บี โอ วาย ก็คือเต็งหนึ่งเนี่ยร้องนะครับผมถ้าหากไม่เคยเจ็บเออเพลงมันเพราะดีนะครับโอเคหลอนอันดับที่เจ็ดครับดารายันครับดารายันนะครับผมออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผมกับทางช่องห้าเรื่องนี้เนี่ยผมเนี่ยเด็กมากๆประมาณสี่ขวบได้แต่ว่าเรื่องนี้นะผมคุ้นๆมากเลยรู้ว่ามันน่ากลัวมากครับเรื่องดารายันเนี่ยนำแสดงโดยพี่สิงใจเป่งพานิชนะครับเรื่องราวของเรื่องดารายันนะครับผมเป็นผีเฝ้าสมบัติที่ตายในถ้ำเพราะถูกคนรักที่เป็นทหารกู้ชาติบอกให้รอในถ้ำแล้วก็ไม่กลับมาทิ้งให้ดารายันตายในนั้นพอผ่านมาอีกภพชาติหนึ่งพระเอกและพวกพ้องกลับมาที่ถ้ำอีกครั้งเพื่อมาขุดหาสมบัติที่ทุกคนได้ทิ้งเอาไว้ในชาติที่แล้วเลยปลุกให้วิญญาณของดารายันคืนชีพและตามฆ่าทุกๆคนนะครับเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาคุ้นมากแต่คือตอนที่ดูเนี่ยน่าจะเด็กมากแล้วแหละแต่รู้ว่ามันน่ากลัวมากนะฮะหลอนอันดับที่หกครับได้แก่เรื่องเจ้านางครับเจ้านางนะครับผมเคยถูกสร้างสองครั้งนะครับออกอากาศครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมกับทางช่องห้าโดยค่ายกันตนานะครับและถูกนำมารีเมคอีกครั้งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผมกับทางช่องเจ็ดสีโดยค่ายกันตนาเหมือนเดิมนะครับในเวอร์ชั่นของทางช่องห้านะครับผมได้คุณแก้วกวินนานะครับผมมาประกบคู่กับพี่อัษฎาวุฒิเหลืองสุนทรนะครับส่วนในเวอร์ชั่นสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยได้ทัพทิมอัญลินนะครับผมประกบคู่กับเติ้ลธนพลนะครับเจ้านางนะครับผมเป็นเรื่องราวของเจ้านางละอองคำนะครับคุณหญิงละอองคำเลี้ยงผีเจ้าอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงผีเนาะเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็เขาบอกว่ามันน่ากลัวนะฮะแต่ว่าเวอร์ชันเก่าผมไม่เคยดูหรอกทั้งเวอร์ชันใหม่ทั้งเวอร์ชันเก่าเนี่ยไม่เคยดูทั้งสองเวอร์ชันเลยนะฮะเลยไม่รู้ว่ามันน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะแต่มีคนโหวตมานะครับผมอยู่ที่อันดับที่หกนะครับอันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่ห้าได้แก่เรื่องนกออกนะครับนกออกเนี่ยเรื่องนี้ต้องบอกว่าตอนที่ผมดูอ่ะ มีกลัวนิดนึง มีแบบว่าหลอนๆนิดนึง แต่ว่าผมดูเป็นหนังบูมากกว่า ผมไม่ได้ดูรู้สึกว่ามันเป็นหนังผีไง เพราะผมรู้สึกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยตัวของผีกับตัวของพระเอกเนี่ยเขาสู้กันมันดี เออ ตอนนั้นนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็สนุกดีนะฮะ เป็นละครเย็นของทางช่องเจ็ดสีนะครับผม ผลิตโดยบริษัทกันตนานะครับ พระนางก็คือพี่อานัทราพานิชประกบคู่กับพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับ เรื่องนี้นะครับออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ นกออกเป็นเรื่องราวลึกลับของรูปปั้นหินเก่าแก่ รูปนกหน้าตาน่ากลัวที่ถูกเรียกขานกันว่านกออก คือนกที่ไม่เข้าและความเชื่อเรื่องวิญญาณร้ายที่สิงสู่ในตัวนกกับการตายปริศนาครั้งแล้วครั้งเล่าผู้ที่มีชะตาเกิดในวันอังคารเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเท่านั้นถึงจะเป็นคนไขปริศนาและอำนาจลึกลับเหล่านี้ได้นะครับคนที่ฆ่านกออกได้ก็คือตัวของสีหราชนะครับหรือตัวพระเอกนั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยตอนที่ออกอากาศตอนนั้นนะครับผมมันมาในช่วงที่เพลงของแดนบีมเนี่ยดังๆเลยนะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยผมเล่นมุกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเพลงประจำตัวของนกออกคือเพลงนี้เลยตามหา หัวใจ เพราะอะไรล่ะเพราะว่านกออกเนี่ยคือมันต้องไปควักหัวใจคนมากินนะฮะก็เลยเออเป็นที่มาของการเล่นมุกนี้นั่นเองนะครับมุกเกรียนมากโอเคครับหลอนอันดับที่สี่ครับผมได้แก่เรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับแม่นาคพระโขนงนะครับผมโอ้โหถูกสร้างมาแล้วเยอะแยะเวอร์ชันมากมายนะครับเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยถึงยี่สิบเวอร์ชันด้วยกันนะครับผมส่วนละครนะครับแปดเวอร์ชันด้วยกันนะครับออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับผมกับทางช่องเจ็ดสีนะครับเวอร์ชั่นของคุณไก่ปริศนานะครับออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผมอันนี้ถูกนำมารีเมคโดยทางช่องสามนะครับผมนำแสดงโดยตีรักรักการดีนะครับและถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับออกอากาศทางช่องห้านะครับผมนำแสดงโดยคุณลีลาวดีวัชโรบลนะครับและถูกนำมารีเมคในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผมใช้ชื่อเรื่องว่าแม่นาคพระนครนะครับของทางช่องเจ็ดสีนะครับเป็นเวอร์ชั่นของพี่ติ๊กกัญญารัตน์นะครับถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผมใช้ชื่อเรื่องว่าแม่นาคเฉยๆนะกับทางช่องเจ็ดสีนะครับผมเป็นเวอร์ชันของพี่อ้ำพัชราภานะครับถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับซึ่งติดกันมากนะสี่สิบสองกับสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยเป็นของเวอร์ชันช่องสามนะครับผมใช้ชื่อเรื่องว่าแม่นาคพระโขนงนะครับเวอร์ชันนี้เป็นของพี่น้ำฝนกุลณัฐนะครับและถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับชื่อเรื่องว่าแม่นาคพระโขนงรักนี้นิรันดรนะครับออกอากาศทางช่องเก้านะครับนำแสดงโดยอมราพรพร้อมลาภนะครับและเวอร์ชันล่าสุดของละครนะครับนั่นคือเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเมื่อไม่นานที่ผ่านมาชื่อเรื่องว่าแม่นาคเฉยๆกับทางช่องแปดนะครับผมคนที่มารับบทเป็นแม่นาคก็คือใบเตยอาสยามนะครับอ่าเรื่องราวของแม่นาคเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับผมคือ รอคอยคนรักนะครับในขณะที่ตัวเองคลอดเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตนะครับจนทำให้ความรักที่มีเนี่ยกลายเป็นห่วงแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยยังรอสามีกลับมาจากค่ายทหารนะฮะก็เลยเป็นเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงที่สุดจะหลอนนะครับผมในสมัยอดีตแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าความหลอนของผมสำหรับผมเนี่ยคือดูเวอร์ชันภาพยนตร์ของพี่ทรายเจริญปุระเนี่ยรู้สึกมีความน่ากลัวโอเคแต่ว่าเราพูดประเด็นของละครกันนะโอเคฮะหลอนอันดับที่สามนะครับได้แก่เรื่องภูตแม่น้ำโขงนะครับภูตแม่น้ำโขงนะครับผมเคยถูกสร้างแล้วสองครั้งนะครับผมเวอร์ชันแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ากับทางช่องเจ็ดสีนะครับค่ายที่สร้างคือดาราวิดีโอนะครับและถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมค่ายที่สร้างคือดาราวิดีโอกับทางช่องเจ็ดสีเหมือนเดิมนะครับและเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมได้พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมประกบคู่กับพี่จุ๋ยวรัสยานะครับคนที่เล่นเป็นผีนะครับผมก็คือพี่เอมมี่มรกตนะครับเรื่องราวของภูตแม่น้ำโขงนะครับผมจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้านางทอหูดนะครับที่แบบว่ามีความแค้นกันมาตั้งแต่ในอดีตชาตินะครับผมแล้วก็พยายามที่จะแย่งชิงหมออัศนีเนี่ยไปอยู่กับตนนะครับผมและใครเนี่ยที่เข้ามาขัดขวางเกี่ยวกับเรื่องความรักของเธอนะครับเธอก็มีวิธีจัดการของเธอด้วยวิธีที่การฆ่าโดยอย่างโหดร้ายทารุณมากมีการแบบว่าดึงไปเป็นภูตผีไปเป็นทาสนะครับผมดึงลงแม่น้ำไปนะฮะเป็นหลอนๆนะภูตแม่น้ำโขงนี่แบบว่าออกแนวแบบอีสานอีสานนิดนึงนะครับผมไม่เคยดูเวอร์ชันสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะเคยดูแต่เวอร์ชันของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็มีความน่ากลัวอยู่ก็รู้สึกว่ามันก็หลอนดีเหมือนกันนะครับแต่ก็เสียดายนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเข้าสิงผู้หญิงคนนู้นคนนี้เนี่ยแล้วก็ฆ่าตายทั้งหมดเลยเสียดายมีแต่ผู้หญิงหน้าตาดีๆซึ่งผู้หญิงที่ตายคือผู้หญิงที่เข้ามายุ่งกับหมออัศนีทั้งนั้นนะครับผมโอเคครับหลอนอันดับที่เก้านะครับผมได้แก่เรื่องกระสือนั่นเองนะครับผมกระสือกลางวันมันนอนนิ่งมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดาไม่ใช่นะครับกระสือนะครับผมเคยถูกสร้างนะครับผมถึงสามเวอร์ชันด้วยกันต้องบอกว่าเรื่องกระสือเนี่ยโอ้ยออกอากาศนานมากผมมาอ่านเนื้อหาของเกี่ยวกับละครแล้วเนี่ยโอ้โหออกอากาศในเวอร์ชันแรกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยออกอากาศถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเลยคือแบบมีความยาวถึงปีกว่าๆถึงสองปีด้วยกันเลยนะเนี่ยเพราะว่ามีความยาวถึงสองร้อยตอนด้วยกันอันนี้คือเนื้อหาในวิกิพีเดียเขาบอกมาจริงเหรอโหยาวมากเลยนะคือปกติละครไทยปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่แค่สิบสามตอนนะครับในอดีตก่อนหน้านั้นมันจะอยู่สักสิบแปดตอนยี่สิบเอ็ดตอนได้แต่คืออันนี้เนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนี่คืออยู่สองร้อยตอนคือออกอากาศเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องอื่นไม่ต้องมาต่อเลยใช่ไหมต้องรอเรื่องนึงจบไปก่อนใช่ปะออกอากาศเป็นปีๆเลยโอ้โหเยอะมากนะครับในเวอร์ชันแรกนะครับผมออกอากาศปีสองพันห้าร้อยยี่สิบถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเลยนะครับออกอากาศทางช่องเจ็ดนะครับบริษัทดาราฟิล์มนะครับเป็นผู้สร้างและถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็มาจบในปีพศสองพันห้า ร้อยสามสิบแปด ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ยังยาวอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้สองปีเหมือนในเวอร์ชันแรกนะครับออกอากาศทางช่องเจ็ดสีเหมือนเดิมนะครับโดยบริษัทดาราวิดีโอนะครับและถูกนำมารีเมคอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับกับช่องจ๊ะทิงจานะฮะบริษัทที่สร้างก็คือทีวีจ๊ะทิงจานั่นเองนะครับแต่เวอร์ชันจ๊ะทิงจาเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบไม่รู้จักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเฉพาะช่องนะครับผมเนี่ยไม่เคยดูเลยสักเวอร์ชันเดียวนะฮะแต่ว่าเขาว่าเนี่ยหลอนมากนะครับผมสำหรับคนที่เคยดูเนี่ยจะรู้ว่าเวอร์ชันไหนเนี่ยหลอนที่สุดนะครับเรื่องราวของกระสือนะครับผมจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นกระสือก่อนตายได้เรียกคุณยายสายไปหาและมอบสมบัติให้แต่ขณะที่ยายสายเผลอผู้หญิงคนนั้นได้บ้วนน้ำลายใส่ขันและให้ยายสายเนี่ยกินยายสายก็เลยกลายเป็นกระสือแทนผู้หญิงคนนั้นยายสายผู้นี้มีบุตรคนหนึ่งแต่งงานและมีลูกสาวอีกหนึ่งคนแต่ทั้งลูกชายและลูกสะใภ้ก็หายหน้าหนีไปทิ้งลูกสาวไว้ให้ยายสายเป็นผู้ดูแลยายสายก็เลยต้องเลี้ยงหลานโดยลำพังใครจะเป็นผู้สืบทอดดวงวิญญาณของยายสายต่อจากยายสายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องย่อนะฮะผมของเรื่องกระสือนั่นเองเนาะถ้าใครเคยดูเนี่ยก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่ากลัวขณะผมดูแค่รูปผมยังรู้สึกหลอนหน้ายายสายเลยอะ อันดับที่หนึ่งมาแล้วนะครับผมได้แก่เรื่องจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงไม่ใช่จันเอ๋ยจันเจ้านะครับผมเป็นละครของทางช่องสามนะครับเรื่องนี้เนี่ยเขาว่าน่ากลัวมากนะถ้าใครนะครับผมเคยดูนะครับจันเอ๋ยจันเจ้านะครับผมออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับกับทางช่องสามนะครับผมพระนางก็ได้พี่ก้องสหรัฐนะครับผมประกบคู่กับศิริต้าเจนเซ่นนะครับจันเอ๋ยจันเจ้าเป็นหนังผียุคใหม่นะครับผมที่หลอนยิ่งกว่าหลอนโดยเฉพาะฉากที่ผีครูโรมนีโผล่ออกมาพูดเลยว่าคว้าหมอนมาปิดหน้าแทบไม่ทันเพราะคุณหมูพิมพกาแสดงได้หลอนแบบสุดๆยิ่งตอนร้องเพลงว่าจันเอ๋ยจันเจ้ายิ่งอยากร้องไห้แต่เนื้อเรื่องลี้ลับและมีปริศนาให้ชวนติดตามอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของเรื่องจันเอ๋ยจันเจ้าก็บอกว่าเรื่องจันเอ๋ยจันเจ้าเนี่ยผมไม่เคยดูหรอกเพราะว่าเขาบอกว่าน่ากลัวจริงๆเออเลยไม่ดู <laughs> แค่แค่ดูรูปภาพก็รู้สึกนักก็รู้สึกหลอนหน้าพี่เขาแล้วอ่ะเออน่ากลัวมากเลยเรื่องนี้นะครับผมเขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดเลยนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมเลยติดอันดับโหวตอยู่ที่หลอนอันดับที่หนึ่งนะครับผมได้แก่เรื่องจันเอ๋ยจันเจ้านะครับอ่าเท่ากับว่าเราได้พูดถึงละครผีถึงยี่สิบเรื่องกันไปแล้วนะครับถ้ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรไปนะยังขาดเรื่องที่คุณว่าเฮ้ยมันยังเหลือเรื่องนี้ที่มันหลอนอยู่นู่นนี่นั่นคอมเมนต์มานะครับผมกระแสคลิปดี อี พี สามมาแน่นอนนะครับผมถ้ากระแสไม่ดีจบที่ อี พี นี้จ้าถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ